กินแบบจุใจกันไปเลยค่ะ และที่ที่เราจะพาต่อไป เขามีคาเฟ่แมวด้วยนะคะทุกคน ทุกคนดูน้องแมวเขาสิ น่ารักทุกตัวเลย น้องแมวเขาเยอะมากตัวไหนบ้างที่ไม่น่ารัก
มี
เอาปากกามาวงเลย เราบอกเลยนะว่าคนทาสแมวอ่ะห้ามพลาดเลย ดูพี่เขาให้อาหารสิ แย่งกันใหญ่เลย พร้อมใจกันกิน พร้อมใจกันน่ารัก เราเนี่ย happy มากๆเลย ไม่คิดเลยอะว่าคาเฟ่นี้เขาจะมีแมวน่ารักน่ารักเยอะเต็มไปหมดเราบอกเลยนะว่าใครที่มีโอกาสได้มาที่ฉะเชิงเทราหรือผ่านมาแถวนี้
เลย
ต้องห้ามพลาดแวะมาดูความน่ารักของน้องๆนะ
ต้อง
ดูอย่างตัวนี้สิ หน้ามี3สี เป็นแมวระดับประกวดทั้งนั้นเลย น่ารักหน้าหมั่นเขี้ยวทุกตัวเลย เจ้าตาสีฟ้าตัวนี้ก็หายากนะ โอ้ยมองไปทางไหนก็น่ารักตะมุตะมิกันทางนั้นเลย อยากจะกัดหูสักที หมั่นเขี้ยว สำหรับเราอะบอกเลยอยู่ในห้องนี้คือเพลินมาก แป๊บเดียวเองผ่านไป3ชั่วโมงแล้ว ถ้าไม่ติด